เอาพ่อใหญ่เจ้าบ่ฮอดโดนละบ่
เออมาฮอดเมื่อกี้นี่ละ
ได้บ่ล่ะแนวข่อยฝากนั่นอย่าว่าเด้อลืม
ว่าสิลืมจังได้ ไปจดไว้ใส่ถุงเสื้อพุ่นเนาะ
ใส่ล่ะพ่อใหญ่
อันเจ้าฝากให้คอยซื้ออีหยังก่อ
เอาก็ไม่เกาหลังข่อยนั่นแหม อันเก่าข่อยนั่นมันหักสิเด้ก็สิได้มาฝากนั่น
โอ้ไม่เกาหลัง เออมันเป็นจังไดก่อนแนวเกาหลังเจ้าหัน
เอามันก็คือมือเฮาดีล่ะ
เออ
เกาแข้งเกาขาได้เบิดนั่นแหละเกาได้ฮอดหัวพุ่น
เกาดากได้อยู่บ่
พ่อใหญ่ก็ได้ โอ้ย คันหม่องใดเกาได้เบิดนั่นแหล้ว อยู่ไสล่ะบัดนี้ ได้ซื้อมาบ่น้อ
โอ้เออเออได้ซื้อมาอยู่ค่ะบ้านสัน
ไสล่ะ
เอาสั้นอยู่ทางหลังเจ้าหันแหม เออนั่นละ
อย่าว่าเด้ออันสั้นอยู่ต้นไม้นี่
เออก็อันนั้นละไม่เกาหลังเจ้าหัน
เว้ย เจ้าคือสิว่าแนวเกาหลังบัดเท่านี้
เอาก็แนวเกาหลังตัว
อันนี้มันมือเสือ
เอา มือเสือจังไดเนาะฮีเนี่ย
แนวกวดหน้าบ้านตัวนี้
เอ๊ะเดี๋ยวนม
คะ
ทำไมวันนี้หัวนมดำ
โอ้ คุณหนูช่างสังเกตจังเลยนะคะหนูเพิ่งไปย้อมผมมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไหวค่ะช่วงนี้ผมหงอกเหลือเกิน
นอกจากดำแล้ววันนี้หัวนมยังตั้งอีกนะ
โอ้
นี่ใส่เจลมาใช่ไหมแหมวัยรุ่นเชียว
คุณหนูขาช่างหัวนมเถอะค่ะ ขอสักวันนะคะ
เอาเถอะเรื่องของหัวนมไม่ใช่หัวฉันอยู่แล้ว
เป็นจังไดเท้าไปโรงพยาบาลนั่นหมอว่าจังได
หมอก็ว่าเป็นโรคกระเพาะคือเก่าหั่นละเพิ่นให้คาร่ำแนวกินตัวเบิ่งในถุงยาพุ่นน่ะถุงบักใหญ่นึง
ข่อยว่าละตัวอย่าสิตั้งวงหลายยามมื้อแลงหั่นก็ฮู้จักในแม้ว่าเจ้าของเป็นหยัง
ก็เขาเอิ้นเนาะ
ก็เอิ้นเจ้าซุมื้อหั่นละบ่เห็นมื้อใดเขาสิบ่เอิ้นดอกคนมันอยากสแตกหั่นน่ะ
ว้าย โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ห้วยถุงอีหยังมาแต่ไสล่ะหั่นคือเต็มตะแคอยู่แท้
ถุงของฝากพ่อดองแม่ดองเพิ่นเอามาให้
บ่เพิ่นมาเล่นน้ำบ่
หลายแนวอยู่เทิงหมักมี่หมักเงาะ
โอ้เออแต่ว่าของฝากของดองนี่ข่อยบ่กินเด้อ
เอาแต่เก่าเจ้าคือมักเถบักมี่นั่นเป็นอีหยัง
ก็ยังว่าข่อยบ่กินของดองนั่น
เจ้าเครียดเจ้าขมอีหยังเว้าให้ข่อยฟังดู
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ หมอบ่ให้กินของดองก็จังวะ
ว้าย เฒ่าพี่บ้าเอ้ยมันคนละเรื่องตัวหันเขาหมายถึงแนวกินมักดองสันดอกเฒ่าห้า
ว้าย
เจ้าเชื่อเรื่องผีบ่ไอ้เปา
ห่วยเชื่ออยู่เด้ อย่าว่า
เออมื้อคืนนี่เลย
ห่วยเว้าสู่ฟังแหน่นางน้อย
มื้อคืนนี่ประมาณจักสี่ทุ่ม เจ้าเห็นต้นซ้ำสาอยู่ทางแยกหม่องสนบ้านเฮาบ่
เออต้นใหญ่ๆหั่นแม่นบ่
แม่นนั่นละ
อย่าว่าเด้อ
เออ
หม่องนั่นล่ะ เขาพ้อดูหั่นเฮี้ยนแฮงแท้เด้
ต้นนั่นละอ้าย เจ้าเห็นอยู่แม่นบ่
เออ เห็นนั่นแล้ว ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ
นั่นละอ้ายข่อยบ่เห็น
เจอละมึงอ้า มึงบ่เห็น
เออ มอไซค์หมุนเบิดตำเขาจังๆเลย
แม่มึง แล้วเรื่องผีมึงเว้าสู่กูฟังเด้สัน
บ่ได้พ้อเด้ล่ะพ้อแต่กกซ้ำสาหั่นล่ะ
แล้วมึงถามกูว่าเชื่อเรื่องผีเฮ็ดหยังสัน
ถามซื่อๆนี่ล่ะคันว่าข่อยขี่รถตำต้นไม้รถเจ้าก็สิว่าข่อยซัว
เว้อ